รีวิวหนังสือการตลาดแบบรู้ใจ เขียนโดยณัฐพงษ์ม่วงธรรม ราคา 225 บาท จำนวน 176 หน้า สิ่งสำคัญของธุรกิจคือเรื่องการตลาด แต่จะมีวิธีไหนบ้างที่คนทำสินค้า หรือบริการจะเข้าใจความต้องการของลูกค้าได้อย่างทั่วถึง หนังสือการตลาดแบบรู้ใจ จะสอนเทคนิคหลักคิดให้คนทำธุรกิจรู้ใจลูกค้าได้มากขึ้น นี่ไม่ใช่แค่การทำเพื่อให้รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร แต่จะเจาะลึกว่าเราต้องทำอย่างไร เพื่อให้สินค้าและบริการของเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของลูกค้าได้มากที่สุด 1. นักการตลาดยุคใหม่ต้องรู้ใจก่อนลูกค้ารู้ตัว อยากให้ลูกค้ารู้สึกอย่างไร แล้วคุณจะรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรต่อบ้าง การตลาดแบบรู้ใจ คือการทำให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น เริ่มจากการรู้จักลูกค้าที่แท้จริง และการจำลูกค้าแต่ละคนได้ว่าใครเป็นใคร นี่คือระบบการบริหารลูกค้าสัมพันธ์ Customer Relationship Management หรือ CRM เพื่อทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจได้มากว่า ทำไมแบรนด์นี้รู้ใจฉันจัง How to เราจะเริ่มทำการตลาดแบบรู้ใจได้อย่างไร เก็บข้อมูลของลูกค้าให้ได้มากที่สุด 2. รู้ใจฉันในเรื่องความสวยด้วย Beauty Blogger การมีสินค้าหรือบริการให้เลือกเยอะ อาจจะทำให้ลูกค้าสับสนได้ ทางแก้คือ ต้องให้คำแนะนำแบบเฉพาะคน อยากขายสินค้า เพื่อให้รับฟังปัญหาลูกค้า แล้วเสนอตัวช่วยแบบเฉพาะคนให้ 3. เมื่อลูกค้ากว่า1ใน3อยากได้อะไรที่รู้ใจจริงๆ ธุรกิจที่อยู่รอดและเติบโตได้ต่อจากนี้ไม่ใช่แค่พัฒนาสินค้าหรือบริการที่รู้ใจ แต่ต้องดึงพวกเขาให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการคิดและการผลิตสินค้า สินค้า 3 ประเภทที่ผู้บริโภคอยากให้รู้ใจ 1. การท่องเที่ยว 25% 2. เสื้อผ้า 19% 3. เฟอร์นิเจอร์ 18% ผู้บริโภค 71% ยินดีจ่ายแพงขึ้น หากได้สินค้าที่ตรงใจ 4. หาเสื้อที่ใช้ด้วย AI Personalized Marketing คือการตลาดแบบรู้ใจ เปรียบเสมือนพนักงานประจำร้านที่รู้จักเราดี แถมยังรอบรู้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสินค้า หรือบริการที่ตนเองกำลังขายอยู่ด้วย สภาพแวดล้อมรอบตัวลูกค้าของลูกค้าก็มีผลต่อการตลาดแบบรู้ใจ เช่น สภาพอากาศร้อนทำให้สินค้าบางอย่าง เช่น ไอศกรีม ขายดีกว่าปกติ อย่าลืมดูข้อมูลสภาพแวดล้อมของลูกค้า คุณประกอบด้วยทุกครั้งก่อนทำการตลาด 5. Personalization ไม่มีลดลงหรือเท่าเดิม ลูกค้ายุคใหม่คาดหวังในการมีประสบการณ์แบบเฉพาะคน โดยอยากให้นักการตลาดรู้ใจ เสนอในสิ่งที่ตนเองชอบ ได้โดยไม่ต้องเอ่ยปาก ต้องรู้ใจลูกค้าแต่ละคน แต่ละคนนั้นอยากได้อะไร คุณแสดงออกว่ารู้จักเขาดีได้มากแค่ไหน 6. เที่ยวแบบไม่เหมือนใคร เที่ยวตามรอย DNA ใครที่สามารถสร้างโอกาสใหม่ๆในการขายขึ้นมาได้ ก็กลายเป็นผู้นำในด้านการตลาดใหม่ที่แท้จริง หา partner เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลของลูกค้า เพื่อให้ได้แต่ละฝ่ายรู้จักลูกค้าของตนเองมากขึ้น ยิ่งรู้จักลูกค้ามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเข้าถึงลูกค้ามากขึ้นเท่านั้น 7. อยากให้ลูกค้าจ่ายเพิ่ม ต้องเพิ่มความรู้ใจให้มากขึ้น ผู้บริโภคอยากให้นักการตลาดทำการตลาดเพื่อพวกเขาจริงๆ ถ้าทำแล้วลูกค้าก็อยากใช้เงินมากขึ้น 8. แค่มองแบนเนอร์ก็รู้ใจแฟนว่าอยากได้อะไรในวันวาเลนไทน์นี้ การตลาดแบบรู้ใจได้ทำการเดาใจไว้หมดแล้ว และให้มีแต่ความรู้ใจเข้ามาแทน บางครั้งการทำแคมเปญการตลาด โดยตั้งเป้าหมายเพื่อลูกค้ามาป้อนข้อมูลด้วยตนเอง ก็อาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกที่ดี 9. ขายลอตเตอรี่เซลฟี่ให้คนรุ่นใหม่ ดวงใครก็ดวงมัน ทำในสิ่งที่เข้ากับพฤติกรรมหรือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกลุ่มเป้าหมาย ก็จะสามารถดึงดูดความสนใจของกลุ่มคนนั้นได้ตลอดเวลา 10. คุกกี้ดูดวงได้ ใช้ไอเดียผสมผสานกับการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค เพื่อพัฒนาสินค้าที่น่าสนใจ 11. จะทำอย่างไรเมื่อ 92% ของคนที่เข้าเว็บช้อปปิ้งกลับออกไปมือเปล่า 3 ปัจจัยที่ทำให้คนส่วนใหญ่ปิดเว็บร้านคุณ 1. สินค้าเนื้อไม่ดี แถมมีไม่ครบ สภาพขาดขาดเกินเกิน 2. ส่งของผิดให้ลูกค้า สินค้าไม่ตรงปก 3. รู้สึกผิดหวังที่ทางเว็บไม่มีอะไรที่รู้ใจเลย สิ่งที่ต้องทำคือทำเว็บไซต์ให้เป็นเสมือนหน้าร้านที่รู้ใจลูกค้าแต่ละคน 12. เจ้าตูบซื้อของที่ชอบเองได้ในเว็บ อาจใช้เทคโนโลยีเช่น AI มาช่วยให้ลูกค้าสามารถช้อปปิ้งออนไลน์แบบรู้ใจลูกค้าได้เข้าเป้า และควรแนะนำสินค้าแบบรู้ใจจากข้อมูลของลูกค้าให้เร็วที่สุด 13. หนังสือทั้งเล่มแต่งมาเพื่อเธอ CEO ยิ่งสินค้าหรือบริการมีมูลค่าสูงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องทำการตลาดแบบรู้ใจมากยิ่งขึ้นเท่านั้น 14. การตลาดแบบรู้ใจทำให้คนติดมือถือหันมาอ่านหนังสือเพิ่มขึ้น ในวันที่ผู้บริโภคมีตัวเลือกมากมายให้เลือก คำถามคือ อะไรที่ใช่ที่สุด และคุณต้องเริ่มทำความเข้าใจลูกค้าแบบรายบุคคลด้วยข้อมูลที่มี 15. อนาคตของธุรกิจค้าปลีกที่กำลังจะเพิ่มกำไรในยุคข้อมูลล้นทะลัก ปัญหาของธุรกิจค้าปลีกหรือร้านค้าในวันนี้ไม่ใช่ไม่มีข้อมูล มีแต่ไม่รู้ว่าจะจัดการกับข้อมูลที่มีอย่างไง ดังนั้นต้องเริ่มจัดการข้อมูลที่มีเพื่อรู้จักลูกค้าให้มากขึ้น 16. สั้นแค่ 6 วินาที แต่ทำให้คนต้องฉุกคิดต่ออีกยาว การสื่อสารในยุคนี้คือการเลือกเฉพาะคนที่ใช่ และส่งข้อความที่โดดใจออกไป โฆษณาส่วนใหญ่ไม่ได้ตรงตามความต้องการความสนใจของลูกค้า ดังนั้นการจะส่งโฆษณาออกไปต้องแน่ใจว่าเราได้ปรับแต่งโฆษณาให้ตรงความสนใจของลูกค้า 17. เมื่อยาลดไข้เพิ่มยอดขายได้ 200% รู้พื้นที่ รู้กลุ่มเป้าหมาย ก็ถึงเวลาการสื่อสารออกไปแบบตรงใจ การตลาดยุคใหม่นี้ไม่ใช่แค่ครีเอทีฟเท่านั้นที่สามารถช่วยแบรนด์ได้ แต่ยังต้องผสมผสานความรู้ความเข้าใจข้อมูลด้วย ไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเห็นโฆษณา แต่เราสามารถเลือกให้คนแค่คนที่กำลังต้องการสินค้าหรือบริการนั้นเท่านั้นที่เห็นได้ 18. สิ่งพิมพ์ในยุคดิจิทัลต้องโฆษณาแบบรู้ใจคนอ่าน การเรียกชื่อลูกค้าได้ถูกต้องยังคงเป็นเสน่ห์ที่ลูกค้าทุกคนต้องการ จำชื่อลูกค้าของคุณให้ได้ และพยายามเรียกชื่อเขาให้ถูกต้องทุกช่องทาง 19. มัดใจวัยรุ่นด้วยแคมเปญค้นหาคำตอบ คิดในมุมของผู้บริโภค หรือกลุ่มเป้าหมายดูว่าพวกเขาสนใจอะไร จากนั้นก็ทำคอนเทนต์ที่เขาสนใจเตรียมไว้ เมื่อไหร่ที่พวกเขาค้นหาก็จะเจอคอนเทนต์ที่จะทำให้เขาเต็มใจอ่านหรือดูโดยที่แบรนด์ไม่ต้องพยายามอะไรเลย 20. ทำโฆษณาอย่างไรให้คนไม่กด skip ad ถ้าอุตสาหกรรมโฆษณาในวันนี้รู้จักปรับตัวในการสร้างโฆษณาที่ตรงใจผู้บริโภคมากขึ้น เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้ประสบการณ์ที่ดี แน่นอนว่าโฆษณาประเภทนี้ยังส่งผลให้วินวินกันทุกฝ่าย 21. ครีมบำรุงผิวแบบรู้ใจเปลี่ยนสูตรใหม่ทุกวันเพื่อคุณ ทุกวันนี้สินค้าแบบแมสกำลังกลายเป็นสินค้าแบบมี ไม่ว่าจะสินค้าประเภทไหนก็ตาม จากเดิมที่กำลังทำออกมาเพื่อทุกคน ต้องทำออกมาเพื่อแต่ละคนที่แตกต่างกัน 22. แชทบอทที่แสนรู้ใจว่าควรใส่ชุดอะไร ไปดาวพรุ่งนี้ดี การสร้างแชทบอทอาจเป็นเรื่องยาก แต่ลองเริ่มจากการสร้างระบบ Auto Reply ของโปรแกรมแชทต่างๆ แบบง่ายๆ ดูก่อนก็ได้ เพื่อจะได้รู้ว่าคำถามไหนที่คนชอบถามแล้วก็เอาข้อมูลนั้นมาปรับแต่งระบบ Auto Reply ให้มีความรู้ใจคนที่เข้ามาถามมากยิ่งขึ้น 23 ข้อดีและโอกาสที่คุณจะได้รับเมื่อทำการตลาดแบบรู้ใจ การตลาดแบบรู้ใจคือ การต้องรู้ลึกด้วยข้อมูล รู้จริงด้วยการวิเคราะห์ จากนั้นก็ส่งข้อความส่งเสนอผ่านข้อความไปในช่วงเวลา ที่ใช่ในช่องทางที่ลูกค้าชอบใช้ แบรนด์คุณก็จะกลายเป็นที่หนึ่งในใจจนกอบโกยกำไร